มาแล้ว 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 สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องเอ๋ย ใส่ละลูกพี่อ้อข่อย ครับ สวัสดีครับ ใส่ละ ไปหาเลาะซื้อไก่บ่ได้เลย สิมายากได้บัดเนี่ย
ว่าสิไปเสียไก่แล้วครับ
บ่ ว่าสิพาเฮ็ดอันไก่อบเฟืองแหม
โอ้ ได้กลับมา
บรรยากาศเด้อ บรรยากาศมื้อแลงเด้อ
แม่นๆ จะกลับมาอีกอยู่ มาครับ ได้อยู่
สวัสดีพ่อโต้งแม่ปีครับ มา มาเสี่ยอ๊อกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หาไก่ให้จักโตแน่สิซื้อ สิเป็นไก่อบเฟืองนี่ ไก่น้อยก็ได้ดอก สวัสดีครับ โอ้ ใหญ่น่ากลัว นี่พี่น้องมาถ่ายใหญ่เป็นตาย้าน เขาจะว่ายอดวิวขึ้นว่าซั่น แม่นอีหลีติ แม่นอีหลีติเหรอ จัก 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 แม่นหยังคือสีบอยสีใบ ห่าน บ่เอาบ่ โอ้ บ่ โอ้ พุ้นน่ะ เสี่ยวเพิ่นพ้อกันน่ะ คิดฮอดกันเนาะ เสี่ยวเพิ่นพ้อกันน่ะ ห่าน ซื้อไก่จักโตให้แน่
ไก่ได้
ห้วย นี่แหละบอกอีพ่อโต้งนี่แหละ พวกเราหาซื้อได้
ไก่อบฟางแม่
ไก่อบฟางนี่แม่ นี่ เอาใส่นี่เลย เฮาเฮ็ดอบอยู่นี่เลย เนาะแม่เนาะ ไข่บ่เดี๋ยวนี้ ผมก็กินยาได้มื้อเช้านี่
ไข่บ่แม่
ตื่นขึ้นมากินยากันล่ะ เจ็บคอเจ็บคาง หาไก่จักตัวหนึ่ง เอาโลด เดี๋ยวสิให้ค่าข้าวเปลือกข้าวปลายดอก พอไปหาซื้อกันได้ อันบ่มีแม่พอ ตลาดก็บ่มีแม่ พอดีละซั่นน่ะ อีพ่อโต้งว่ามีไก่อยู่ ซื้อนำลาวนี่ล่ะ บ่ต้องไปซื้อตลาดดอก ซื้อเอาอยู่นี่โลด ไปซื้อตลาดก็ได้เสียเงินคือเก่า มาซื้อนี่ล่ะดีกว่าเนาะแม่เนาะ <laughs> อิหยังน่ะ กะปู
ปูนา ป๊าด ปูนาใหญ่ซะไม่มี
ตัว โอ้ ขุดเอาบ่แม่ หรือหาปลาขวัญน่ะบ่ ป๊าด
มึงแน่ มึงแน่
อิหยังพ่อ อุ้ย หนูแม่ ป๊าด คืนเดียวน่ะ
แม่น
ใส่บ่วงบ่วะนี่
บ่วง
ป๊าด พี่น้อง มันจักโต พ่อนับไป 10 โต
ปีนี้หนูหลายเนาะพ่อ
ป๊าด
ปี ทีมงานอยู่สำนักงานไปหาได้
ปีกายอึดกิน
สามสี่ตัว ครับ
ป๊าด หนูไหมอีพ่อไหม
ถ้าผมมันหลาย
ป๊าด เอาแซ่ไว้พ่อ แซ่ไว้
สำนักงานหลาย
มื้อนั้นก็กินแล้วล่ะหนู มื้อนี้สิมาอันเฮ็ดไก่อบฟางว่าซั่น เสี่ยอ๊อกเพิ่นอยากกินไก่อบฟาง จ่มอยู่แต่เมื่อวานนี่ก็เลยเอา สิไปเฮ็ดไสเฮา ก็เลยว่าเอาสิ เขาไปหาอันพ่อโต้งแม่ปี ไปหาบักใหญ่ดีกว่า พอได้เฮ็ด
อยู่นี่เนี่ย
แม่น เฮ็ดไก่อบฟางนี่ล่ะ สิให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ไหม้อยู่บ่ บ่ยากเด้ล่ะ
เบิ่งเบิ่งอันนี้
เบิ่งหยังแม่
เฮ็ดยามให้ดำ
อิหยังล่ะ
ไปก่อน
เป็นหยัง
อิฐตกใส่ไหม
โอ้ย อิฐตกใส่แขน
พูดล่ะ
ไปเฮ็ดงานมาติ โอ้ ไปเฮ็ดงานมาอิฐตกใส่
นี่บ่
โอ้ยเนาะ
โอ้
เออ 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 เอา กินยาคลายเส้น กินยาหยังล่ะ ว่าแก้ฟกช้ำดำเขียวล่ะบ่ล่ะ ยานวด ผมมียาเขียวอยู่ในรถอยู่ ยานวด ใส่ล่ะ เฮ็ดหยังกันเนี่ยนี่ ดังไฟนึ่งข้าว สินึ่งข้าวก่อน ไก่ง่อยค้อน แต่ว่าซั่นอีพ่อโต้งแล้วว่าสิจับไก่ให้เนาะ เฮ็ดไก่อันอบฟางเฮามื้อนี้ จังใดสิไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดไก่อบฟาง
ครับ
สิเป็นแนวใดมาเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ
ไก่อบ
ไก่อบฟาง เอาปิ๊บ เอาปิ๊บไหม มีปิ๊บบ่
ปิ๊บ
กะปิ๊บคุ้มปั๊บโลด แล้วก็เอาเฟืองใส่ไหม
ถังอันนี้เรื่อย
ฮะ
ถังอันนี้ไหม
โอ้ย ถังจังไดมันต้องใส่ปิ๊บแม่ลูกพี่
โอ้ย ถังหัวมันใหญ่
โอ้ยเนาะ แม่นบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ยากบ่ยาก
ปิ๊บก็มีปิ๊บอ่ะ
บ่ เออ คันมีปิ๊บอยู่โอเคซั่นนะ พ่อโต้งแล้วว่าถ่าไก่ง่อยค้อนก่อนว่าซั่น แม่นหยังอันกินห้ำบ่เด็กน้อยหมู่นี่ พาดพากันกินห้ำตุลัวตะลามอยู่พี่น้อง บุฟเฟ่ต์ห้ำ
กาแฟอยู่ไส
เอาแนวกาแฟนำข่อยแนว เอา
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เขียว ทางหน้าพ่อใหญ่เขียว
พ่อใหญ่เขียว ฮะ
พ่อใหญ่เขียวอยู่นั่นแหละตาย
พ่อใหญ่เขียวเป็นหยังตายหยังบ่
แล้วตายแล้ววูบ
พ่อใหญ่เขียวขับรถหกล้อเฮานั่นบ่ อ้าว มื้อนั้นเขาเอิ้นใส่กันอยู่กับผม แล้วขับรถไถวื่นวื่นวื่นไปไหม
ตายมื้อนี้
เอาว่าไปอีกล่ะ เอามาสร้างว่าแท้ พ่อใหญ่เขียว พ่อใหญ่เขียวเดี๋ยวนี่ตัวบ่พ่อ เอ้า พ่อใหญ่เขียวขับหกล้อให้สาวน้อยนำเฮาตะกี้แหม
แม่น
ปลาเขียวนี่แหล้ว มื้อนั้นก็เห็นไหมครับ รถไถสมแล้วนั่น วื่นวื่นไปลอยๆ แล้วว่ะ เอามาสร้างว่าแท้
ไปอัดเฟียง
เฟียงแล้วอัดเฟียงไหม
บัดเราบ่ได้
วูบติ
บ่ได้นี่เราวูบความดันเนาะ
อุ้ย โอ้ย คือว่าจั่งซั่นเนาะบัดนี้
บ่ได้พักผ่อน
เบิดมื้อนี้ว่าติ โอ้ยเนาะ บางทีละคน
อาการเดียวกับคือน้องผม
โอ้ยเนาะ
นอนอยู่เปลนี่ก็วูบ
มาสร้างว่าแท้ ก่อนสิลำไปลำกรุงเทพฯ แหม เห็นแล้วเราฮ้องใส่อยู่ เราขับรถไถละผ่านกันบ่ได้คุยกันซ้ำ
กายมาหนีอยู่ผู้มื้อ
โอ้ย พ่อใหญ่เขียว ตะกี้เราขับรถบัสรถหกล้อให้ตัว
ติดรถอันไถไว้ คนตก แม่นตกจากรถไถ
โอ้ย
วูบแล้วอีกตกเลย
โอ้ย มาสร้างว่า
จังขับเลยตัวนี้ คือว่าวูบแบบนอน
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
รถก็อยู่คันแท้แม่เนาะ
รถก็อยู่ จนว่าเขาเจ้าไปเห็น เขาเจ้าไปดับรถแล้วจังได้เอิ้น
โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่เขียว เบิดแล้วว่าติ
เบิดแล้ว
ปาด
ก็เหลือเติน
คือไปแบบอันนี้แท้เนาะ
เมียก็อยู่เมืองนอก
โอ้ย พ่อใหญ่เขียวนี่พี่น้องผู้ใดจื้อได้นะครับตั้งแต่อาจารย์ลอยอยู่กับสาวหน่อยสิเห็นเพิ่นได้เพิ่นขับรถหกล้อนะครับพ่อใหญ่เขียว ตะกี้
ตายง่ายตายใด
ก็มีพ่อเขียวนี่ล่ะค้ำอยู่
เมียน
ค้ำขับรถซอยตะกี้คันยุคแรกๆก็เป็นพ่อใหญ่หนอมเนาะแต่พ่อใหญ่หนอมก็ว่าเพื่อนสังเราดอกว่าพ่อใหญ่หนอมขับรถบัสตะกี้ รถบัสอันของแม่สุภาพตะกี้คันสีแดงๆ แต่บัดนี้ก็พ่อใหญ่เขียวเนาะขับหกล้อ ไปกับสาวหน่อยเราก็ไปตลอดตลอดในตะกี้ เราแต่เช้าของปีกายปีก่อนนี่ตัว แต่ว่าเราก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจังได๋จังว่ามาเบิดมื้อนี้ว่าซั่นโอ้คันบ่เข้ามาก็เลยสิบ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่เขียวเบิด โอ้ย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 สร้างว่าแท้เนาะบัดนี้เนาะ
หอดวัง
ฮอดวาง
แต่คนมาหอดวังยังไงกันแล้ว
เอานี่ล่ะพี่น้องความตายแขนคอทุบาทย่างเพิ่นว่า
เราก็มีโรคประจำตัวเนาะ
นี่โรคประจำตัวนำแม่นบ่แม่
แม่น อีหยัง
แม่นหยังฮ้องกากๆอยู่ดังไฟบ่ติด ดังไฟบ่ติดติ เฮ็ดไก่อบฟางกินกันมื้อนี้ว่าซั่นแต่ว่าหนูก็มีพี่น้องป๊าดโธ่ มาฮอดมาเห็นหนูแต่ว่า ห่างท่าไว้ไก่สองมื้อแล้วบ่ได้กินมื้อนี้สิมากินซะดิ ว่าสิมาเฮ็ดไก่อบเฟืองซะดิซื้อนำอีพ่อนี่ล่ะไปซื้อตลาดก็เสียเงินคือเก่ามาซื้อนี่ก็คือเก่าหั่นล่ะ
ปะโถคนดังตัวนี้
คนดังคนดัง
ดังดังดัง
ครับดังไป
บ่ดังจังไดเนาะผู้น่ะคนอุทิพอยู่พุ่นน่ะ คนดัง ไปเฮี้ยงกันกันนะคนดัง
แห้งกันแห้งเดียวครับ
ปาดโธ่เขาเจ้าว่ามาถ่ายคลิปมันใหญ่เป็นตาย้านเขาเจ้าว่ายอดวิวขึ้นแม่นอีหลีติใส่ยกโป้ให้กันน่ะตึงสองเสี่ยวสองเสี่ยวกอดคอกันดูหนึ่งสอง โอเคถ่ายรูปได้เนี่ยเฮ็ดหน้าปกได้เนี่ยเด้ ไก่อบฟาง
เสียไหมก่อนเสียเสีย
เสือ
เสียโอ้
เสียเสีย
เออเสืออยู่ในรถไปเอาไหมเพิ่นเอาไหม
เสียเสีย
โอ้เสียในรถเบอร์ได้ล่ะ
เออโอ้ยเสือบักนะเบอร์เอสเบอร์เอส
เอล ดีวันนี้แล้ว
เบอร์เอสเด้อตัวน้อยๆเด้อลืมคิดพ่อตัวละเสียเพิ่นท่วงแล้วเมื่อใดว่าเสียเสือให้เพิ่นมาได้เพิ่นท่วงแล้วเสียเพิ่นว่า
เสียเสีย คือมีดน้องว่ะ
เพิ่นท่วงแล้วเสือบักนาลาพี่น้องเบอร์เอสเบอร์เอส ป้าดเด็กหน่อยไหม กินห้ำดีขนาดเด็กหน่อยทั้งนี้ แตงโมเอาห้ำให้ งัวบ่แตงโม สีขาว ปุ่นบางทีมันยางใส่ละปุ่นลู่ๆละปุ่น สีขาวว่าซั่นว่าแล้วได้สองสอบแล้วว่าซั่นไปอาลาดแล้วนี่ ลงสีหน่อยพอจะโตงนะครับพี่น้องอยู่ในคอกงัวปุ่นเติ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 นอยู่ปุ่น ใส่ล่ะ
เอา
โอ้
ครับ
เสือบักนาลาน่ะ เออได้จบเจีย
ลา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 
เออ
ร้องเพลงด้วยแม่งมึง
โอ้มาหอดเพิ่นท่วงเลยเสียเพิ่นว่า
เออเสีย
เออเขาว่ามื้อน่ะก็ว่าเสียให้เนาะมื้อลืมข้าวเนาะ
คือว่าเพิ่น
เออใส่เบิ่งดูล่ะใส่เบิ่งแหน่ห้วยซ้ำถ่ายคลิปอยู่นี่ให้พี่น้องเบิ่งนำกันตัวใหญ่พิทยานได้เสือบักนาลาแล้ว
แล้วสีขาว
เด้อขาวก็ใส่ตัว
โอ้เพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนวัน
มันจังเท่โอ้เฮ็ดเวียกก่อนบ่ ใส่โชว์ตัวเสือบักนาลาแม่ อีแม่ปี ก็เป็นไข้เป็นหวัดซะดิ
อาการแปรเปลี่ยนแล้วแม่
ได้ย้อนอยู่ตัวนี่อยู่เฮือนอยู่ซ่านน่ะพอได้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ หนึ่งข้าวเป่าไฟก็เปลี่ยนโอ้เก่งเก่งเก่ง
พ่อ
สุดยอด
ต้องเฮ็ดเป็นทุกอย่างที่นี่
ไปบ่ไปเที่ยวอันเขาค้อน้ำข่อยบ่ วันที่ 1เขาสิไปเที่ยวเขาค้อได้นี่
ไปน้ำบ่
ส่วนยายปวงส่วนยายดอนส่วนนั่นนี่แล้ว
ไปตัว
วันที่ 2เขาลำอยู่เพชรบูรณ์เนาะ สิไปเที่ยวเขาค้อซะดิ
บ่มัน
ฮะ
ผมคือบ่มัน
บ่มันก็บ่ไปซะนะ
โอ้ย
ว่าสิไปอันเล่นเขาค้อ พอดีมันยามหนาวพอดีมีงานอยู่หั่น มีงานอยู่เพชรบูรณ์เด้มีงานเพชรบูรณ์อำเภอเมือง แต่ว่าสิพาเสี่ยออกไปเดินทางก่อนเฮา
ทั่วหนาวทั่วหนาว
ทั่วหนาวทั่วหนาว เอาจวดจ้าดเจ้าหน่อยคำเจ้าหน่อยอีพอตวงเล่าสิ จับไก่ให้พี่น้องนะครับเดี๋ยวจังไหนสิไล่สดสู่เบิ่งดอกพี่น้องนะครับไก่อบฟางเสี่ยออกเพิ่นอยากกิน นะครับอีพอตวงเอาหนูมาอ้างละ10ตัวผลว่าหั่น
โอ้ย
ข่อยยังว่าในห้วย
ปิ้งขึ้นความเดี๋ยว
คันบ่มีไก่อบฟางนี่ปิ้งหนูเป็นหยังพ่อซั่นดอกว่า เอาอยู่ว่าไก่อบฟางนี่เหรอ ฮะ เอาว่าซั่นบักใหญ่ บักใหญ่ว่าเอาว่าซั่นบักใหญ่ <laughs> ปิ้งหนูเบื่อบ่ใหญ่ อย่าตัวใหญ่เด้อพ่อเอาตัวน้อยเด้อมันยังสุกไว้ ครับ เอาตัวอันซ้ำโลนึงเนี่ย ที่พ่อโต้งไปจับไก่แล้วพี่น้องอ่ะโอเคเดี๋ยวจังไหนเฮาจังว่ากันนะครับเดี๋ยวสิไล่สดสู่เบิงไก่อบฟางจะเป็นยังไงเรามาไลฟ์สดดูกันนะครับอีกสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวมันค่ำก่อนที่พ่อโต้งจับไก่ให้พี่น้องอ้าวโอเคคลิปนี้มาเฮือนพ่อโต้งแม่ปีอีแม่ปีก็บ่สบายดอกนะครับเป็นไข้เป็นไอพ่อโต้งกัด อิดลนใส่แขนว่าสั่นโอ้จังแนวไหน เอา พ่อใหญ่เขียวกะเบิดลงไปแล้วกะ อำลาอาไลพ่อใหญ่เขียวนำพี่น้องโอ้ยลิโตนสัตว์ คนเคยอยู่เคยเห็นกันเนาะเอา เสียอกเสียใจนำเด้อขอแสดงความเสียใจนำทางด้านครอบครัวเพิ่นนำนะครับพี่น้องเอาโอเคคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ละครับ